อ้าวสบายดีพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศที่อยู่โตแข่งแข่งบ่อแก้วเนาะทุกคนเนาะ เออมือสกีบาพรมีไล่ก็เยอะรอดจอดถึงแล้วยันแต่แข่งบ่อแก้วอีอย่าละเมอก่อนกำฮูอีสกี้ก็เบิ่นได้พักได้พรเออวันซาดที่สองธันวาก็กลายไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายคู่หลายท่านก็น่าจะได้พักอย่างสมบูรณ์แบบพักผ่อนเพื่อความสมอกสมใจวันซาดเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวมื้อนี้บรรยากาศที่อยู่แข่งบ่อแก้วนี่ก็โอ้คักอำนวยการขนาดทุกคนท้องฟ้าก็แจ่มใสสว่างใสงามๆเนาะ ในบ้านเมืองของเขาเจ้าเนาะอันบ่าวพรวิไลก็บ่เคยมาจักเทื่อที่แข่งบ่อแก้วเนาะไปทางเมืองต้นเพิงไปสามเหลี่ยมคำก็บ่ได้ไปจักเทื่ออันนี้เป็นบรรยากาศถ่ายภาพที่ให้พี่น้องได้เห็นเนาะได้เห็นได้รู้ว่าบรรยากาศของแข่งบ่อแก้วไอ้น้องอยู่ทางนี้เป็นอะไรแฟน เอฟ ซี ทุกคนเนาะการอยู่การกิน บ้านเมืองของเขาเจ้าเนาะแบบเป็นอะไรนะให้ทุกคนได้ฮู้เนาะ แต่แท้จริงบ่าวพรวิไลก็บ่ได้มาจากเทื่อเนาะหากมาเทื่อเดียวเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เข้ามาแข่งบ่อแก้วก็รู้สึกว่าดีอกดีใจได้ที่ได้มาตามทางนี้เนาะบรรยากาศดีแบบนี้ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มาเนาะยังบ่เคยได้มาแข่งบ่อแก้วเนาะรับชมเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ว่าบรรยากาศอยู่ที่ทางแข่งบ่อแก้วก็จะเป็นแนวใดอันนี้ก็คือน้ำคลองเด้อทุกคนเด้อน้ำคลองที่แข่งบ่อแก้วเนาะใหญ่น้อยก็ทุกคนก็ได้เห็นซ้ำนี้แหละ ขอฝากให้แฟน เอฟ ซี อยู่ทางแข่งบ่อแก้วทั่วแข่งบ่อแก้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวพรวิไลเนาะ บรรยากาศดีแบบนี้โอ้ยคอยคำลงแรงตอนนี้ก็ตกประมาณสี่โมงปลายห้าโมงเนาะทุกคนเนาะแต่ตะเวนยังบ่ทันตกเทื่อเนาะ ก็สิให้ทุกคนได้เห็นภาพที่ว่าจบๆงามๆผู้ชายผู้สาวขายปิ้งเนาะอยู่แคมทางบ่ว่าติปิ้งอีหยังเนาะหลายคู่หลายท่านหลายคนได้เห็นเนาะบรรยากาศอยู่ที่แขวงบ่อแก้วเฮาโอ้สะอ่อนหลายเป็นตาซื่นตาสมเนาะ สาวจีนสาวลาวบ่ว่าแต่สาวต่างชาติเนาะทุกๆประเทศที่เขาเจ้าก็มาดำรงชีวิตอยู่ที่ประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นอันจบอันงามต่อแก่สังคมอันนี้ก็คือฝรั่งย่างตามหิมทางเนาะทุกคนเนาะแหม อันนี้แม่นบ้าน มงคลศิลป์มงคลศิลป์เนาะทุกคนเนาะนี่ โอ้ยไปที่แขวงบ่อแก้ว โอ้คอยคำลงแรงแบบนี้เนาะเป็นจังไดเด้อทุกคนเนาะแฟน เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าแต่อยู่แขวงเหนือแขวงใต้แขวงใดก็คงบ่ว่ากันทั่วประเทศลาวเนาะการกลับบ้านกลับซองเลิกลาเลิกการบ่ว่าแต่จะเป็น ขึ้นเหนือลงใต้พยายามพี่ยามน้องเนาะพวกพ่อค้าสาวขายแบกหาบซ้ำล้อบ่ว่าแต่ผู้สาวให้สาวนาสาวหัวสาวสวนเมื่อทุกคนทุกท่านที่ว่าเนาะดำรงชีวิตอยู่ที่ประเทศลาวเนาะขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะขึ้นเหนือลงใต้ไปอยู่รอดปลอดภัยฮอดยาวฮอดเฮือนกับบ้านกับซองก็ขอให้ทุกคนเนาะบ่ว่าแต่กลับจากลาจากการมาเนาะขอให้ทุกคนเดินทางโดยความปลอดภัยเมื่อทุกคนทุกท่านเนาะ เอามาฮอดวันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวพรวิไลกา อ่าสิได้จบลงเท่านี้สำหรับคลิปนี้เนาะ เอาเป็นคลิปหน้า แล้วบ่าวพรวิไลจะให้ทุกคนเนาะได้เห็นกันต่อไปชมกันอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบอกขอบใจนำบรรดาท่านทุกๆท่านเนาะสำหรับรับชมคลิปบ่าวพรวิไลให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นแน่ก็มีวัดมีวาทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ สาวบ่แก้ว เห็นแล้วบ่อยากจากนี้ แน่สาวบ่แก้ว แม่นแต่คนจบคนงามเนาะผู้แซ่ผู้สาวก็ได้ผู้บ่าวก็แม่นแต่คนหล่อๆแน่แขวงบ่แก้วของเฮาเนาะบ่ได้ธรรมดาเด้อทุกคนนะอืมยงมาแต่แฮมอียัดลงกี้ยัดเนเมอยัดดอกแขงบ่แก้วลำเบอเลยยัดยืมรอยืมเงินเออเมื่อสกี้ก็เนียบที่สุดบาวนวิไลที่เรียนเบิ่นได้ยัดสถานที่กี่เมื่อในท้ายคลิปอันยงมาตายาอียืมรอยืมเงินเดกูนยัดแข่งเนื้อแข่งใต้ยัดลองเมื่อปีเหล่ายอเออโอ้เรียสัตเมื่อแข่งบ่แก้ว เมื่ออำเภอในยอซักบัดแล้วก็ค่อยยอเอิ้มแข่งบ่แก้วยอเมืองต้นเพิ่งแห้งคักเนาะยงมาแต่อีทุกคู่ทุกคนอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวแข่งบ่อแก้วเนาะเมืองห้วยทรายเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณซำนี้แหละคันถ้าว่าไปเมืองต้นเพิ่งเนาะอันนั้นจะเป็นสถานที่ที่ว่าอ่าหรูหราที่สุดที่อยู่แข่งบ่อแก้ว แต่ว่ามื้อต่อไปบ่าวพรวิไลจะถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำกันว่าอยู่ที่เมืองต้นเพิ่งแข่งบ่อแก้ว มันงามส่ำใดสามเหลี่ยมคำเนาะหลายคนอาจจะรู้จักว่าสามเหลี่ยมคำแต่ว่าบางคนก็บ่ได้ไปก็มีเนาะแต่ว่าจะให้คนอ่าหลายๆคนที่ได้รู้อ่าที่คลิปบ่าวพรวิไลถ่ายให้เบิ่งเนาะอ้าวบัดนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวพรวิไลก็ขอบไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่ายังอยากให้ทุกคนได้เห็นที่ว่าโตแข่งบ่อแก้วเมืองห้วยทรายของพวกเฮาเนาะว่ามันสิกว้างส่ำใดว่ามันสิหรูหราแบบว่ามีความสง่างาม มีการจบการงาม เต็มหูเต็มตาส่ำใดอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นที่ว่าผู้ใดยังบ่เคยมาเนาะเอออ่าจบสำนี้ก็เนาะสำหรับคลิปนี้ครับชมคลิปต่อไปเนาะอ้าวขอขอบใจสำหรับเบิ่งคลิปนี้จนจบ